สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ยอดหอคอยบรรหารแจ่มใสนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก็เป็นวิวตัวเมืองสุพรรณบุรีนะครับ โดยรายรอบนะฮะ ใครที่ไปเที่ยวเมืองสุพรรณนะครับ แล้วก็อยากดูเมืองสุพรรณหน้าตาเป็นยังไงก็เนี่ยครับ วิวจากยอดด้านบนนะครับ จริงๆแล้วสายตาที่มองเห็นเนี่ยจะไกลแล้วก็ชัดกว่านี้นะครับ ตากล้องกับตาคนเนี่ยมันยังไงมันสู้ตาคนไม่ได้ ข้างบนวิวจะกว้างเห็นแล้วก็ชัดไกลกว่านี้ด้วยครับ ก็เก็บบรรยากาศเรียกว่าเก็บบรรยากาศมาที่ตาเห็นเนี่ยได้ไม่ครบนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยเป็นความจำกัดของกล้องครับ นี่ก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับ ว่าถ้าเกิดไปเที่ยวแล้วก็ขึ้นไปดูหอคอยบรรหารแล้วจะเห็นอะไรได้บ้างนะครับ ก็ชมกันครับ
เมาไหมล่ะ เราเมาไหมล่ะเนี่ยต้นนั้นมาแน่เออแต่มันออกนี่นะที่เกาะไอ้นี่ว่า